ตาดีกาหรือศูนย์การศึกษาอิสลามประจำมัสยิด เป็นสถานที่ในการจัดการเรียนการสอนของศาสนาอิสลามให้แก่เด็กๆในชุมชน ซึ่งจะมีการเรียนการสอนในช่วงวันเสาร์อาทิตย์ ตาดีกาถือเป็นรากฐานและจุดเริ่มต้นในการปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรมให้แก่เด็กๆ ได้เติบโตขึ้นเป็นคนดี มีคุณภาพ มีความประพฤติปฏิบัติตนถูกต้องตามหลักศาสนา ตลอดจนเป็นสถานที่ส่งเสริมวัฒนธรรมท้องถิ่นให้คงอยู่คู่ชุมชนองค์การบริหารส่วนจังหวัดนราธิวาสได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของตาดีกาที่เป็นศูนย์กลางในการส่งเสริมการศึกษาด้านศาสนาและวัฒนธรรม จึงได้จัดให้มีโครงการมหกรรมตาดีกาสัมพันธ์ จังหวัดนราธิวาสประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อเป็นหน่วยงานกลางที่จะสนับสนุนกิจกรรมต่างๆของเด็กๆและเยาวชนในพื้นที่ อีกทั้งยังเป็นการอนุรักษ์วัฒนธรรมท้องถิ่นที่ดีงามในจังหวัดนราธิวาสอีกด้วย
วันนี้ก็เราได้จัดโครงการมหกรรมตาดีกาสัมพันธ์จังหวัดนราธิวาสนะครับ ความเป็นมาก็คือมีความคิดของท่านนายกอบจแล้วก็ฝ่ายสภาร่วมกันนะครับ ว่าเราต้องจัดเป็นศูนย์กลางของจังหวัดของจังหวัดนราธิวาสนะครับ เราก็เลยได้หารือกันว่าเราจะจัดโครงการตาดีกาสัมพันธ์ของจังหวัดนราธิวาสขึ้นมานะครับ ทางอบจนะครับก็อยากจะให้เด็กๆตาดีกานะครับ มีการพัฒนาทางที่ดีขึ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นด้านวิชาการนะครับ แล้วก็ด้าน สุขภาพอนามัยนะครับ เพราะว่าเด็กๆเนี่ยต้องมีสุขภาพอนามัยที่ดีนะครับ ถึงจะมีความคิดที่ดีได้นะครับ
มหกรรมตาดีกาสัมพันธ์จังหวัดนราธิวาสประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นกิจกรรมที่ส่งเสริมให้เด็กและเยาวชนในพื้นที่จังหวัดนราธิวาสได้มีโอกาสแสดงศักยภาพและได้ทำกิจกรรมร่วมกัน เกิดการพัฒนาทักษะด้านวิชาการศาสนาและด้านกีฬา ซึ่งกิจกรรมเหล่านี้จะเป็นการเสริมสร้างพัฒนาการของเยาวชนให้มีร่างกายและจิตใจที่สมบูรณ์แข็งแรง โดยใช้ทักษะด้านกีฬาและความรู้ด้านวิชาการเป็นสื่อกลางในการเสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรม ตลอดจนสอนให้รู้รักสามัคคี รู้แพ้ รู้ชนะ รู้อภัย
เป็นสิ่งที่สำคัญเด็กจะได้รวมมีความรักความสามัคคี และได้แลกเปลี่ยนความรู้ แล้วก็เด็กนั้นมี สุขภาพ พลานามัยที่ดี และก็ได้ เปิดให้เด็กมีพัฒนาการที่ดี อยากให้ท่านอบจนี้จับเป็นทุกปี ให้เด็กเด็ก ศูนย์ตาลิกาอิสลามประจำมัสยิดได้ ทำกิจกรรมร่วมกัน
พวกเรามาจากตาดีกาอัตตรกิยะอัดดีนียะห์ อำเภอแว้ง จังหวัดนราธิวาสมาแข่งอาณาชีได้ความรู้ ได้เจอเพื่อน ชอบเรียนตาดีกาครับ อยากให้มีกิจกรรมแบบนี้อีก
สำหรับมหกรรมตาดีกาสัมพันธ์ในครั้งนี้ นอกจากจะส่งเสริมการแสดงออกของนักเรียนแล้ว ยังเป็นการสร้างขวัญกำลังใจ และสร้างสัมพันธ์ที่ดีให้เกิดขึ้น ระหว่างนักเรียนและครู รวมไปถึงหน่วยงานราชการ ประชาชนในพื้นที่ได้มีโอกาสทำกิจกรรมร่วมกัน อีกทั้งยังเป็นการคัดเลือกตัวแทนนักเรียน จากโรงเรียนตาดีกาในพื้นที่จังหวัดนราธิวาส เพื่อเข้าร่วมกิจกรรม โครงการมหกรรมตาดีกาสัมพันธ์ ห้า จังหวัดชายแดนภาคใต้ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก
ทางอบจ.นะครับเราได้ ร่วมกับตาดีกานะครับ ดูแลเด็กๆเยาวชนในพื้นที่จังหวัดนราธิวาสแต่ว่าอยากจะให้พ่อแม่ของเด็กๆช่วยดูแลด้วยนะครับเพราะว่าที่สำคัญที่บ้านต้องเป็นหน้าที่หลักไว้ก่อนนะครับส่วนที่ตาดีกาก็เป็นหน้าที่รองส่วนของเรานี่จะมองภาพกว้างๆนะครับเพื่อจะให้มีกิจกรรมร่วมกันนะครับระหว่างชุมชนนะครับตำบลแล้วก็อำเภอแล้วก็จังหวัดแล้วก็เชื่อมโยงไปห้าจังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับเพื่อพัฒนาบุคลากรของจังหวัดนราธิวาสให้ดีขึ้นนะครับ
ซึ่งกิจกรรมดีๆแบบนี้จะเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องและยิ่งใหญ่ขึ้นทุกปี เพื่อสะท้อนให้เห็นถึงความสามัคคี ความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน ผ่านการแสดงศักยภาพของเด็กและเยาวชนในพื้นที่จังหวัดนราธิวาส ตลอดจนเป็นการส่งเสริมอัตลักษณ์ประจำถิ่น ร่วมสืบสานวัฒนธรรมประเพณี และสร้างความสามัคคีให้กับคนในชุมชน